สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ จะเจอกันในคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของฮานอยปกติแล้วก็หวยลาวนะคะสำหรับเมื่อวานก็แสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ ก็ผลนะคะฮานอยออก 230ขออภัยค่ะ เมื่อวานฮานอยออก อะไรนะ 448 38 ก็ตัวเจาะคือ 38 นะคะ แล้วก็เด่นก็คือ 3 กับ 0 นะคะ ซึ่งนะคะตัวเลขนี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขประจำวันนะคะ ในคลิปที่แล้วเนาะก็ได้สอนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันพุธที่ 21 นะคะ เราก็จะใช้สูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้สูตรนี้นะคะ วันพุธที่ 21 นะคะ วันพุธที่ 21 นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ วันพุธที่ 21 นะคะ ก็คือ มีหลัก 5 4 3 6 1 2 9 นะคะ เรามาดูตัวเด่นนะคะ ในส่วนของฮานอยนะคะ วันนี้ตัวเด่นนะคะ วันนี้ตัวเด่นของฮานอยของเราก็คือ 3 กับ 0 นะคะ 3 กับ 0 นะคะ วันนี้ตัวเด่น 3 กับ 0 นะคะ ถ้าในชุดนี้นะคะจะไม่มี 0 นะคะ แต่แอดจะให้ตัว 0 เป็นตัวรองนะคะ ก็จะได้เป็น เด่นสุดวันนี้ก็คือ 3 อีกเช่นเดิมนะคะ เด่นสุดวันนี้นะคะฮานอยเด่นสุดนะคะ วันนี้คือ 3 แล้วก็รองลงมาคือ 0 นะคะ 3 กับ 0 นะคะ เน้นไปที่ 3 นะคะ เราจะใช้ตัวนี้ในการจับนะคะ เราจะใช้สูตรประจำวันในการจับนะคะ ซึ่งสูตรประจำวันในการจับนะคะ ก็จะมีตัว 3 นะคะ แล้วก็ตัว 5 4 6 1 2 9 นะคะ จับมานะคะ 3 ก็จะได้เป็น 3 1 นะคะ แล้วก็ 3 2 3 9 นะคะ แล้วก็ 3 4 นะคะ แล้วก็ 3 6 เนาะ ส่วน 3 3 นี่ตัดออกไปแล้วก็ 3 5 นะคะ ก็ตัดนะคะ วันนี้นะคะ เด่นไปที่ สุดเลยนะคะ ตัดตัว 3 4 ออกนะคะ แล้วก็ 3 6 ออกนะคะ แล้วก็จะเหลือ 3 1 3 2 3 9 แล้วก็ 3 5 นะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ส่วนตัว 0 นะคะ 0 ก็จะได้เป็น 05 01 นะคะ 2 ตัวนะคะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 3 ตัว ในเซตนี้นะคะ ถ้าเป็น 3 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 2 5 นะคะ แล้วก็5 1 3 หรือ 3 1 5 นะคะ แล้วก็5 5 3 9 นะคะ ส่วน 0 นะคะ 0 ก็จะเป็น 05 05 ตัวนี้ใส่เลข 1 ไปนะคะ ก็คือ 150 นะคะ แล้วก็ 109 นะคะ 2 เลขนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของฮานอยนะคะ งวดวันที่ 21 นะคะ ส่วนหวยลาวดูหวยลาวนะคะ หวยลาวก็สุดก็ยังเดินดีนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เด่น 2 กับ 5 ผลออก 4 4 5 2 1 ก็เข้าตัว 5 นะคะ ส่วนวันนี้นะคะเด่นนะคะก็คือ 8 กับ 1 นะคะ เด่น 8 กับ 1 นะคะ ในส่วนของหวยลาวนะคะ เด่น 8 กับ 1 นะคะอ่ะส่วนตัวจับของหวยลาวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวจับหวยลาวนะคะ เด่นนะคะ เด่นคือ 8 กับ 1 นะคะหวยลาวนะคะ 8 แล้วก็ 1 นะคะ เน้นไปที่ตัว 8 นะคะ เน้นไปที่ตัว 8 นะคะ วันนี้ 100% คือตัว 8 นะคะรองลงมาคือตัว 1 นะคะ 50% นะคะ ตัวจับนะคะของหวยลาว ก็จะได้เป็น 0 3 แล้วก็ 7 นะคะ ตัวจับ จับออกมาก็ได้เป็น 80 นะคะ 83 87 นะคะ เน้นนะคะวันนี้รองลงมาก็คือ 10 13 แล้วก็ 17 นะคะ ตัวรองนะคะ วันนี้เน้นสูตรนะคะก็จะอยู่ที่ตัว 80 นะคะ 80 นะคะ เติม 5 ไปไหมนะเป็น 805 นะ ในส่วนของหวยลาวนะคะ ก็สูตรยังเดินดีอยู่นะ ใครที่เป็นสายรูดนะคะ ใครที่เป็นสายรูดนะคะ วันนี้นะคะ สูตรก็ยังเดินดีอยู่นะคะ สูตรก็ยังเดินดีอยู่นะคะ สายรูดของเรานะคะ สูตรเดินดีอยู่นะคะ วันนี้ได้ 1 กับ 8 กับ 1 นะคะ เน้นไปที่ 8 โอเคค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ